อะไรเอ่ย กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ ช่อง บ้าหอบฟลายนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยว เรากลับมาที่หมายเดิมนะครับ หลังจากที่น้ำท่วมไป หมายนี้นะครับ น้ำท่วมถึงนี่เลยฮะ ริมริมตลิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูว่า ตอนนี้ยังพอมี ปลาให้เราตกไหมครับ ก็ตอนนี้ หลังจากที่น้ำ ท่วมไปนะครับ น้ำมาจากต้นน้ำนะครับ หลังจากที่ฝนตกไปก็ตอนนี้หมาย หมายเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วันนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมมาก็จะมีเบอร์ หนึ่งหกฟุตนะครับ สายทิปเป็ดนะครับ เหยื่อสามกล่องนะครับ มีดอเนกประสงค์นะครับ ผงไดไฟนะครับ ใช้กับเหยื่อ ที่เราต้องการให้มันลอยน้ำครีมปลดปลานะครับ รอกและสายเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาหรือไม่นะครับ ทิปเป็ด เจ็ด เอ็กซ์ เพื่อให้ปลามันระแวงน้อยที่สุดนะครับ แต่ก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะขาดเยอะนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ โอ้ย ไม่ติดนะครับ โดนแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับ โดนแล้ว โดนแล้ว อะไรเอ่ย โดนแล้วนะครับ โอ้ ตะพากนะครับ ตะพากไซส์สวย นี่นะฮะ ตะพาก กิน ไม่ลึกเท่าไหร่นะฮะ ไปแล้วนะครับตะพากขึ้นขุยเลย แค่ตัวเดียวเองนะฮะ เห็นไหมฮะ โอ้โห โอ้โหโอ้ยกระเด็นเลยปลาอะไรกระเด็นเลยนะครับ ซิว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 โอ้ยซิว กระเด็นเลยนะครับ ซิวควาย ซิวควายนะครับ งัดกระเด็นมาเลย เดี๋ยวปล่อยกันฮะ ตายเปล่าเนี่ย โอ้ยังแข็งอยู่ยังแข็งอยู่ แข็งไหม ไหมหนุ่มไปแล้ว โอ้โห ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่นะครับเมื่อกี้นี้ ไซส์ดีมาก โดนแล้วนะน่าจะเป็นตะพาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ อะไรเอ่ย หนักตึกเลยนะหนักมือเลยนะฮะตัวนี้ อะไรเอ่ย ว่าแล้ว ตัวนี้ ใช้พอใช้เลยนะครับ น่าจะมียี่สิบเทิร์น นี่นะครับ เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ลึก นี่นะครับนี่นะครับไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะ ไปยังไปยัง เนี่ยเขาไปเองนะครับ โดนอีกแล้วนะฮะ น่าจะเป็นสนากเล็ก หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับตะพาก อ๋อ นี่นะฮะตะพากตะพากน้อย หอยสัง ก็วันนี้เราจบคลิปกันแค่นี้นะครับพอดีว่าฝนมาละฝนไล่เราเดี๋ยวคลิปหน้าตกปลาที่ไหนนะครับก็ฝากติดตามในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ